สวัสดีค่ะโค้ชกองเก้าค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทาทำสติกเกอร์น่ารักน่ารักของ Facebook เนาะเวลาเราจะตอบข้อความกลับค่ะ มาตรงนี้เลยค่ะ มาดูที่แชทของเราค่ะ แสดงความคิดเห็นค่ะ แตะไปทีนึง แล้วเราเห็นไหมคะ มันมีรูปกล้องตัวโน้ต จี ไอ เอฟ ตรงนี้แล้วก็รูปยิ้มค่ะ นี่ค่ะ ตรงใจความสำคัญรูปสุดท้ายเลยนะคะ ยิ้มแล้วมีผมรู้สึกว่าด้านบนตรงนี้เนาะ แตะไปทีนึงค่ะ อ่ะ มันเห็นแล้วใช่ไหมคะ ตัวเลือกค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเลือกโอตาอ่ามาแล้ว อืม ดาวน์โหลดค่ะ เนี่ยค่ะ เรามาจะสร้างรูปเลย เราจะสร้างรูปของเราแบบไหน มาดูตรงนี้เลยนะจ๊ะ เราอยากได้แบบไหน ลักษณะพวกนี้ค่ะ อยากได้เสร็จแล้วก็มากดบันทึกได้เลยนะ แล้วก็มีอีกค่ะ เราจะสร้างตัวตนของเราเอาแบบไหนดี เนี่ยค่ะ ตัวตนแบบนี้ อ่า คุณกำลังคิดทำอะไรอยู่ ลักษณะแบบนี้คือสติกเกอร์ตัวนี้สามารถมาทำได้ตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยววันหลังจะมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสนใจตรงไหนในตรงนี้สามารถแก้ไข อ่า ไอเฟเวอร์เราหรือตัวตัวตนของเราค่ะ อยากให้เป็นแบบไหนเลือกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ มี มีหลายแบบเลย พอเสร็จแล้วกดเรียบร้อยค่ะ มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งผม มีทั้งหนวด มีหมดเลย อืม เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ มาเลือกพวกนี้เสร็จแล้วอย่าลืมมากดตกลงเรียบร้อย มันก็จะมาอยู่ในแบบฟอร์มของเราอย่างโค้ดเองเนาะ อ่า อย่างเช่นในนี้ค่ะ อ่า เห็นไหม พวกคุณมากดสติกเกอร์ให้โค้ดมากเลย เดี๋ยวโค้ดจะขอกดสติกเกอร์โค้ดเองค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคแบบนี้ไปนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะคะ สวัสดีค่ะ